ฉันเป็นนายกของคนไทย ดิฉันต้องดูแลคนไทยก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดิฉันทราบดีนะคะว่ามีเรื่องของ ผู้มีอิทธิพลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อดังๆที่ในข่าวลือออกมานะคะ นักการเมือง ใครก็ตามนะคะที่นายทุนข้าราชการต่างๆ ที่มีอิทธิพลนะคะ ดิฉัน ขอ ให้คำมั่นสัญญานะคะกับสภาทรงเกียรติแห่งนี้นะคะว่าดิฉันจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่า เมื่อไม่ว่าเป็นใครก็ตามตำแหน่งสูงใหญ่อะไรแค่ไหนก็ตาม ถ้าทำผิดในเรื่องนี้ นั่นคือการทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเดือดร้อน เพราะฉะนั้นดิฉันจะจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด นะคะ แล้วก็มั่นใจว่า จะ ทำเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่แน่นอนตรงเกียรติทุกท่านค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอ รายงานก่อนเลยว่าตั้งแต่ก่อนดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ปัญหาเรื่องของ call center ปัญหาแก๊ง call center ต่างๆเนี่ยเป็นปัญหาที่แพร่หลายในทุกๆสังคม ทุกๆ กลุ่มของประเทศทุกๆ จังหวัดในประเทศของเรา ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ก็ยังส่งผลกระทบไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ มากไปกว่านั้นไม่ใช่ในเอเชียเท่านั้น แต่ทั่วโลกค่ะ concern ถึงปัญหา ไม่ว่าจะเป็น call center ก็มีนะคะ สแกมเมอร์ต่างๆ เกิดขึ้นหมดทุกๆพื้นที่นะคะ เป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และแน่นอนค่ะว่าดิฉันได้รับข่าวสารมากมายเหมือนพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ ว่า แก๊ง call center เหล่านี้หลอกพี่น้องประชาชนของเรายังไงบ้าง บางคนหมดเนื้อหมดตัว บางคนต้องถึงกับจบชีวิต บางคนคิด ที่จะทำร้ายคนอื่น เพื่อต้องเอาสตางค์มาแก้หนี้แก้สินมากมายไปหมดค่ะ แล้วมันกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องนำเข้ามาถึงปัญหาของเรื่องยาเสพติดต่อไป เกิดความไม่สงบสุข อีกมากมายหลายประเด็นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จริง ๆ ประชาชนทุกคนทราบอยู่แล้ว พอดิฉันได้มาเป็นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ดิฉันก็ได้สั่งการทันทีนะคะ กับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดีเองนะคะ เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีสำนักงานกสทชนะคะ แล้วก็ปปง แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เรื่องความมั่นคงต่างๆ ก็ต้องช่วยกันดูแล ในเรื่องของ call center อย่างบูรณาการค่ะ เพราะว่าไม่สามารถทำโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยการที่เราจะต้องคุยกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อขอความร่วมมืออย่างบูรณาการนั้น จะต้องใช้รัฐบาลกับรัฐบาลค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเรามาจากช่องทางอื่นๆเนี่ยเขาก็จะไม่แน่ใจว่าเรามาช่องทางอย่างไรได้บ้าง เมื่อรัฐบาลคุยกับรัฐบาล เราก็หาทางออกร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือต้องขอความร่วมมือจากทุกประเทศที่ประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็น call center ยาเสพติด เรื่องอื่นๆอีกมากมายค่ะ การ
จะข
ขายสัญญาณต่อให้ผู้กระทำความผิดหรือไม่นะคะจากการดำเนินการทั้งหมดนะคะที่กล่าวมาดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่รัฐบาลทำก็ได้ผลเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้แต่ละวันเนี่ยมีความเสียหาย ที่เงินที่ถูกหลอกไปเนี่ย100 ล้านบาทต่อวัน ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเองคือ50 ล้านบาทต่อวันแต่ว่ามีการขายสัญญาณต่อให้ผู้กระทำความผิดหรือไม่นะคะจากการดำเนินการทั้งหมดนะคะที่กล่าวมาดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่รัฐบาลทำก็ได้ผลเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้แต่ละวันเนี่ยมีความเสียหายที่เงินที่ถูกหลอกไปเนี่ย100 ล้านบาทต่อวัน ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเองคือ50 ล้าน